อ๋อเป็นซีอีโอ ใช้ไอโฟนนี่แหละดีแล้ว เออน่ายังอ่ะ โอ้
สวัสดียามเย็น
ไฟมืดมาก
วันนี้สนุกไหม สนุกเท่าไหน ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า ยอมร้อนกันนะฮะ เข้าใจเลย
ไม่ร้อน
เข้าใจดี
เข้าใจดี
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
โอเคจบครับนะ ก็เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง คิดถึงไหมคิดถึงไหม คิดถึงครับ คิดถึงเหมือนกันนะ ก็วันนี้มา มาสารภาพ ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ ไม่จริง เป็นข่าวลือ ก็คือเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะ กลับไปซ้อมด้วย ก็อาจจะเจอกันน้อยลงนะครับ นะฮะ แล้วจะคิดถึงน้อยลงไหม แล้วจะมากขึ้นไหม เหมือนกันนะ ก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะกลับไปซ้อมคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาให้ทุกคนได้เห็นหน้าเห็นตาแน่นอน พร้อมกับลุคที่เซ็กซี่มาก แบบใหม่
ไหนไหนเซ็กซี่แบบไหน เซ็กซี่แบบไหน
ชุดมันไม่ได้ไง วันนี้ขอเป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารสาวท่านหนึ่ง ก็ มีใครไปไหมเนี่ยก่อนขอมา มีใครไปหรือเปล่าครับ ใครไปมาเก๊า
ไปไหนวะ
คนไหนบ้าง ยกมือหน่อย มันปังแน่นอน แล้วคนไหนไม่ได้ไป อยากไปไหม ดี เอ็ม มาที่ภาพได้เลยครับ ก็ดีใจนะครับ ดีใจมากๆนะครับที่ทุกคนมากัน เยอะขนาดนี้นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอกันเลย แล้วก็รู้ว่าทุกคนคิดถึงเหมือนกัน แล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับ คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆที่ที่มาวันนี้นะครับ ไหนใครมีอะไรจะถาม พี่ อ่ะ พี่คนนี้
เออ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 เดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้
ใช่พี่แหละ พี่ไม่เพื่อนได้ไหมครับ
อุ้ย
ช่วงนี้ได้เจอคุณหนูเจเน็ตบ้างไหมคะ
คิดใหม่ดิคิดใหม่ดิ
เขาไม่ให้เข้าบ้านนะคะ จะต้องไปบอกเขาแล้ว แต่ว่าพี่สตาร์ทรถรอแล้วนะ บอก เอ่อ ผู้ปกครองของคุณหนูเจเน็ต คำถามที่สองค่ะ คนไหนคนไหน ขอคนนี้ก่อน เสียงให้แบบ เขากรี๊ดขึ้นมาเลย
มีโอกาสที่จะเห็น น้องเจเน็ตกับน้องโอโมไปเล่นด้วยกันบ้างไหมคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองของเขาเหมือนกัน โยนไหม ต่อต้องไปถามเขา แต่พี่คิดถึงเขานะ ช่วยแบบฝากไปบอกเขาว่าพี่คิดถึงเขาเสมอ คุณหนูเจเน็ตไง น่ารักจะตายคำถามที่สาม อ่ะ อ่ะ ใจเย็นค่ะที่รัก แปลว่า เข้าใจไหมพี่เข้าใจไหม มีใครเข้าใจไหม มีบ้างมีบ้างเข้าใจปะ อ๋อมีเข้าใจ อะไรนะอ่ะแปลว่าอะไร
เออจริงเมื่อกี้ถามไปแล้วแล้วมันได้ยินว่าคิดถึงใคร
ด้านหลังมีอะไรอยู่นะ
เออ
I have some question a little bit sad.
โอ้โห
Um, I want to know that if Billkin lose uh, lose his memory, what will you do to let his memory of you?
ถามไหม
อ๋อ ถ้าบิวกินเสียความทรงจำเราจะยังไงนะครับผมรอบหนึ่ง one more time
If I have the time,
โหตรงหน้าเลย
No no it's okay
ด้านหลัง
uh, I'm a teacher.
มึงกลับมาถ่ายก่อน
โอเคแบบอะไรเออลืมคำถามอะ
เดี๋ยวนะ
ขอถามว่านี่ มีเป็นกระดาษนะจ๊ะ เออเอาใหม่ อยากถามพี่พีว่าถ้าบิวกินสูญเสียความทรงจำคุณจะทำอะไรให้เขาจำคุณได้อีกครั้ง เขาไม่เสียแล้วความทรงจำ ตอนนี้เขาจำเก่งเก่ง ด้วยดีๆของเรา คำถามที่สี่ อยากให้รู้ไหมฮะ อยากให้ไม่กี่ที่ สิบ ร้อยสองหมื่น ดี เอ็ม ทำท่านะ อ่ะสุดท้ายแล้วคำถามสุดท้าย ตรงนี้ดีกว่าน่ารักอ่ะ
จะมีเพลงใหม่ปล่อยเมื่อไหร่คะ
เพลงเก่าเพิ่งปล่อยแล้ว จะมีเพลงใหม่ปล่อยเมื่อไหร่อะครับ ใกล้ๆแล้วกัน อ่ะ มันแปลไม่ได้ไงที่รัก อะไรนะ อ่ะให้ถามเลยสุดท้ายจริงๆแล้วสุดท้าย
มีกำลังใจซ้อมคอนเสิร์ตยัง
กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ
ของบิวกิ้นโต
ก็ต้องมีบ้าง
แล้วแล้วจากบิวกิ้นนะ
อะไรนะ
แล้วจากบิวกิ้นน่ะได้ยังกำลังใจ
จากใครนะ
บิวกิ้น
เขาคือใครอ่ะ ได้ยินชื่อนี้มาแบบมานานมากๆแล้ว
เพื่อนรักสิบปีไง
เพื่อนรักสิบปี เขาจะให้กำลังใจพี่ไหมเนี่ย
อยากแย่งไมค์
ก็หลายอย่างนะ ก็หลายอย่างนะ อยากฟังหรือเปล่า ก็ฝากไปบอกเขาด้วย อ่าโอเคโอเคครับโอเคครับ เซลฟี่กันได้ไหม มานะอ๋อ เราไม่เจอโค้งนี้เลยเนาะ sorry คือพี่หน้าสวยฝั่งซ้าย
เมื่อกี้ใครเป็นคนถามอะ เสียงพาวเหรอ
ผมก็เลย หันไปตลอดอ่า อะไรนะ สวยเหมือนกัน คนนี้ก็คนสวย นี่ก็คนสวย นี่ก็นางฟ้า อ่าเซลฟี่กันนะครับ อ่าแป๊บนึงนะ อ๋อได้แล้ว อะไรนะครับ ยังไงดีอ่ะเราเป็นขวาซ้ายอย่างนี้ได้ไหมฮะ ขวาพี่นะขวาพี่ขวาก่อนนะฝั่งนี้ โอเคหนึ่งสอง
กูยิ้มทั้งๆที่ไม่ติดหรอก
หนึ่งสอง ซ้ายซ้ายหนึ่งสอง ข้างบนข้างบน ข้างล่างมาอีกรอบหนึ่ง ข้างบนฝั่งนี้ อ่ะงง หนึ่งสองวิดีโออย่างนี้นะเดี๋ยวพี่จะทำอย่างนี้นะพี่นับหนึ่งสองสามนะอ๋อตรงนู้น I'm sorry จริงๆพี่ลืมโพสมาเนี่ยโอเคมาครับเปลี่ยนกล้องมาโอเคหนึ่งสองบอกข้างๆ
ได้ถ่ายไว้ปะ
ทำไมครับ
เหมือนถ่ายกับผีอะครู
นี่ไงวิดีโอวิดีโอวิดีโอนะวิดีโอนะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรอบนะหนึ่งสองสามบายบายขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับอ๋อได้ครับบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะสวัสดีครับกลับบ้านดีๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับมีอะไรจะพูดไหมฮะ
เออรักพีพีอ่ะ